สวัสดีครับ จบไปแล้วกับงานทดลองศูนย์หน้าชาวฟินแลนด์นะครับ Casper Terho นะครับผม เป็นศูนย์หน้า อายุ 22 ปีนะครับในโลกความจริงนะครับณตอนนี้ติดทีมชาติฟินแลนด์ไปแล้วนะครับ2เกมนะครับแต่ยังไม่มีประตูนะฮะก็เป็นศูนย์หน้าที่น่าจับตามองคนหนึ่งใน แถบสแกนดิเนเวียนะนอกจาก เออร์ลิงฮาแลนด์อะไรพวกนี้นะแต่คงจะไม่ถึงขั้นฮาแลนด์ขนาดนั้นนะเพราะว่าชื่อชั้นชื่อเสียงเนี่ยยังไม่แพร่หลายขนาดนั้นนะสำหรับ Casper Terho ตอนนี้ก็อยู่กับทีม ลูเวนของลีกเบลเยียมนะครับ ก่อนหน้านี้ก็อยู่ ทีมในลีกเบลเยียมอยู่ทีมยูเนียนแล้วก็ในลีกบ้านเกิดอย่าง HJK Helsinki แล้วก็ครูบี้04นะครับ ไม่มั่นใจว่าในโลกความจริงเนี่ยโอกาสที่จะมาค้าแข้งในลีกใหญ่ๆมีมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ก่อนหน้านี้เคยอยู่ในลีก อะไรอะลีกเยอรมันนะถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึง เคยถูกทีมจากเยอรมันนะยืมตัวไปใช้งาน ชั่วคราวนะ SC พาเดบอนนะครับผม อ่ะในเกมเนี่ย ผมทดลองกับทีมนิวคาสเซิลนะครับในฤดูกาลที่ 6 นะฮะแล้วก็ใน Data October 2022 นะครับผม ผลงานโดยรวมในการช่วยทีมเนี่ย ต้องบอกก่อนตรงนี้ว่าผมให้ยืนในตำแหน่ง 2 ตำแหน่งนี้นะฮะ มิดฟิลด์ตัวรุกกับมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ หรือว่ากองหน้าตัวต่ำหรือว่ากองกลางตัวกลางนั่นเองนะ ยืนอยู่ 2 ตำแหน่งนี้นะซ้ายขวาบนกับซ้ายขวาล่างเนี่ยนะครับ สลับกันไปมานะครับแต่ส่วนใหญ่ผมให้ยืนเป็นหน้าต่ำหรือมิดฟิลด์ตัวรุกมากกว่านะครับ ผลงานก็ช่วยพาทีมจบอันดับ2พรีเมียร์ลีกนะด้วยการชนะ 26 เสมอ 8 แพ้ 4 ยิงไป 87 ประตูยิงไปน้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็เสียไป 26 ประตูนะครับ โดนสเปอร์เฉือนคว้าแชมป์ไปเพียง 2 แต้มเท่านั้นเองนะครับผม จริงๆแล้วเกือบจะได้แชมป์แล้วแหละแต่ว่าแหมช่วงท้ายเกมไปสะดุดหน่อยนะ เจอทีมแข็งๆทั้งนั้นเลยนะแรกแต่เกมสุดท้ายเนี่ยเจอเชลซีชนะไป 2-0 ก่อนหน้านั้นเบาหน่อยคริสตัลพาเลซแต่ก็เฉือนมา 3-2 นะครับ และถอยไปหน่อยก็เจอแมนยูเจออาร์เซนอลนะนี่เป็นช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อก็ พลาดท่าไปนะครับพลาดท่าไปก็เสียแต้มไปทำให้สเปอร์เนี่ยเบียดคว้าแชมป์ไปเฉยเลยเนี่ยสเปอร์ไม่เคยขึ้นจ่าฝูงเลยนะครับเมื่อขึ้นจ่าฝูงในนัดที่ 34 35 แล้วก็คว้าแชมป์ไปเลยนะครับส่วนผมเนี่ยครองจ่าฝูงมายาวๆเลยนะแล้วก็มาร่วงนะช่วงท้ายฤดูกาลนะแหมพลาดจริงนะครับอ่ะส่วน Casper Terho ไม่ติดเรตติ้งของพรีเมียร์ลีกเลยนะฮะแล้วก็ดาวซัลโวก็ไม่ติดเลยนะครับ รวมถึงแอสซิสนะแต่ในไม่ที่แอสซิสนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ให้ Casper Terho เป็นกองหน้าตัวยิงประตูนะฮะเป็น เน้นเป็น playmaker มากกว่านะครับ ก็ไม่ติดเลยนะ ไปดูในถ้วยอื่นนะครับ ถ้วยอื่นก็ลีกคัพก่อนนะฮะ FA คัพก่อนแล้วกัน FA คัพเนี่ย พาทีมเข้าชิงกับแมนยูแล้วก็แพ้แมนยูไป 2-3 นะครับ ส่วน Casper Terho ติดดาวซัลโวไหม โอ้โห top 30 ก็ไม่ติดเลยแอสซิสล่ะ แอสซิส top 30 ก็ไม่ติดนะครับลีกคัพ ลีกคัพพาทีมเข้าชิงกับสวอนซีสวอนซีนี่เป็นม้ามืดจากดิวิชั่น1เลยนะ แล้วก็ถล่มสวอนซีไป 4-2 คว้าแชมป์ไปนะครับ เกมนี้ Casper Terho ไม่ได้ลงนัดชิงน่าจะเจ็บถ้าจะไม่ผิดนะฮะ ดาวซัลโว Casper Terho ก็ไม่ติด top 30 เลยนะ ส่วน แอสซิส ก็ไม่ติด top 30 เช่นกันนะ อ่ะ ไปอีกถ้วยสุดท้ายแล้วก็คือถ้วยแชมเปี้ยนลีกนะครับ ถ้วยแชมเปี้ยนลีกตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยการแพ้แมนยูไปนะ เกมแรกเนี่ยบุกไปชนะ 3-1 นะ กินนิ่มแล้วนะ ชนะ 3-1 ในโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วนะ แต่เกมที่ 2 กลับมาเล่นในบ้านนะ แพ้ไป 4-1 โอ้โห เจ็บใจมาก จริงๆ แพ้ไป 3-1 นะ สกอร์เท่ากัน 4-4 นะครับ แต่ทดเวลาบาดไม่ทดเวลาต่อเวลาพิเศษนะครับ ก็โดนไลมสเตอร์ลิงซัดแฮตทริกไปนั่นนาที 95 ก็เลยแพ้ไปนะครับ มาดู ดาวซัลโว Casper Terho ไม่ติดแอสซิสก็ไม่ติดเลยนะมาดูผลงานส่วนตัวนะ นี่คือค่าพลังณปัจจุบันนะ คือจริง ๆ แล้วค่าพลังที่เห็นเนี่ย ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรแล้วเป็นนักเตะต้องเรียกว่านักเตะเกรด B นะเกรด B ค่อนข้างไปที่เกรด B บวกด้วยซ้ำไปนะกับค่าพลังที่เห็นเนี่ยนะฮะ ผลงานโดยรวมทั้งหมดมาดูอาการบาดเจ็บก่อนนิดนึงนะฮะอาการบาดเจ็บก็มีไม่มีเลยนะ ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ทดลองไม่มีเลยที่เจ็บเนี่ยที่เห็นเนี่ย เจ็บจากการ อยู่กับทีมเก่า ทั้งหมดเลยนะ แต่พอมาอยู่นิวคาสเซิลเนี่ยไม่เจ็บเลยนะครับ ไม่เจ็บเลยนะฮะ รางวัลที่ได้เนี่ย ไม่มีรางวัลอะไรติดตัวเลยนะ ไม่มีรางวัลอะไรติดตัวเลยนะครับ แล้วก็ผลงานทั้งหมดเนี่ยมาไล่ดูก่อนที่จะย้ายมานิวคาสเซิลเนี่ยเล่นค่อนข้างดีในลีกบ้านเกิดนะฮะกับ HJK เฮลซิงกินี่นะครับ เรตติ้ง 7.4 ขึ้นทุกฤดูกาลเลยนะ5ฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะแต่พอย้ายมาอยู่ในนิวคาสเซิลเนี่ย Casper Terho รู้สึกว่าปรับตัวกับสไตล์การเล่นไม่ได้แล้วก็ทำผลงานได้ไม่ตามเป้าที่ผมได้ตั้งใจคาดหวังเอาไว้นะครับ ผลงานก็จบที่ลงไป 41 เกม ลงไป 41 เกม และยิงไปเพียง 1 ประตูเท่านั้นนะ ลงไป 41 เกมเลยนะ ที่ถ้าไม่เจ็บแบบก็ลงได้เยอะนี้นะแล้วก็แหมยิง 1 ประตูนี่แบบโอ้โหต่ำเตี้ยเล่ดินมากเลยนะต่ำเตี้ยเล่ดินมากเลย แล้วก็ส่งไป 7 ครั้งนะครับผ่านบอลสำเร็จอ่ะ 65%แล้วก็ครองบอลได้ 0.5 โหครองบอลไม่ค่อยดีเลย แล้วก็ยิงเข้ากรอบได้ 44%โหยิงแบบ ยิงแจกแฟนบอลเลยนะ แล้วก็เรตติ้งจบที่ 6.71 นะโอ้โห แบบ ต้องเรียกว่าสอบตกแบบ เอาปี๊บคลุมหัวเลยสำหรับ Casper Terho ในการทดลองครั้งนี้นะ ก็ไม่มั่นใจว่า ในการที่ทำผลงานได้ไม่ดีเนี่ย เล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดหรือเปล่า เพราะว่า Casper Terho เนี่ยเป็นนักเตะริมเส้นนะฮะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แต่ขอให้ริมเส้นนะแต่ผมให้ยืนตัวกลางนะก็ไม่มั่นใจตรงนี้หรือเปล่า แต่ว่าตัวอื่นเนี่ย เป็นนักเตะริมเส้นก็จริงนะโอ้ไม่แน่ใจว่ายกตัวอย่างตัวไหนดีนะที่เคยทดลองให้เล่นกลางเนี่ยก็เล่นดีแถมเล่นดีมากด้วย แต่ว่า Casper Terho ทำไม่ได้นะ ก็ถือว่าเป็นการทดลองที่สอบตกอย่างรุนแรงเลยนะ อาจจะเรียกว่าเป็นนักเตะที่ทดลองและสอบตก อันดับหนึ่งเลยก็ได้นะ เป็นนักเตะที่สอบตกอันดับหนึ่งเลยได้ แต่แหมถ้า มองนะถ้าไปเล่นกับทีมระดับที่ต่ำกว่านี้ในระดับกลางๆต่ำๆหรือลงไปดิวิชั่นหนึ่งในอังกฤษเลยเนี่ย ไม่มั่นใจว่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะ แต่กับทีมนิวคาสเซิลเนี่ยนิวคาสเซิลต้องบอกว่าเป็นทีมระดับเรียกว่า world class ไปแล้วสำหรับเซฟนี้นะ ก็ มีนักเตะเก่งๆ รายล้อมรอบตัว Casper Terho แต่ Casper Terho เหมือนประมานะ ทำผลงานได้ไม่ตามเป้านะโอ้โหดูทีมที่โชว์ให้ดูนะ เอาแรงแต่แค่กองหน้าก็เอนริกเฟเดริโกเคียซ่าซูเลมาน่าเปโดเนโตอินอสมอริมาโคพาเมอร์ แซงแม็กซิแมงแล้วก็ชัวพอเนี่ยคามาวิงก้าเนี่ยโอ้โหโตนาลี่หรือเบเนเบสแค่นี้ก็ เรียกได้ว่าสุดๆแล้วนะครับ แต่ว่า Casper Terho ไม่ไหวจริงๆนะ อยู่กับทีมระดับนี้ไม่ได้ จริงๆ ก็ว่า Casper Terho 100%ก็ไม่ได้นะตัวอื่นก็ ไม่ช่วยเองนะ แต่จริงอย่างเอนริกเนี่ยช่วยมากเลยนะ ลงไป 62 เกมยิงไป 60 ประตู ถือว่าเป็นเดอะแบกของทีมจริงๆเลยนะครับ รวมถึงซูเปอร์พอเนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลย ลงไป 46ยิงไป 24 นะครับ ก็อ่ะสรุปก็คือสอบตกนะสำหรับ Casper Terho ใน Data October 2022 นะครับถือว่าสอบตกอย่างรุนแรงเลยนะฮะ แต่ว่าใครอยาก จะลองนะก็ ลองใช้ได้นะ แต่ แนะนำว่าให้ไปในตำแหน่งที่เหมาะสมดีกว่า แล้วก็อาจจะเล่นได้ดีกว่าในกับทีมที่ต่ำกว่านี้นะครับผม หรือว่าลีกที่ไม่แข็งอย่างอังกฤษ อย่างลีกเบลเยียมหรือลีกบ้านเกิดฟินแลนด์หรือว่าลีกไอร์แลนด์ไม่แน่ใจลีกไอร์แลนด์จะมีค่าเหนื่อยพอที่จะให้ Casper Terho หรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วกับการทดลอง นักเตะตัวรุกดีกว่าไม่ใช่ศูนย์หน้านักเตะตัวรุก ชาวฟินแลนด์อย่าง Casper Terho นะครับ รอบหน้าจะเป็นการทดลองตัวไหน หรือทีมอะไรใน Data อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับ ขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมครับสำหรับคลิปนี้กลับลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ